แต่กระบอกดิฉันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
ผู้จัดการรถแห่ครับ
จันเท่
เขาไปสมัครโดยตรงแล้วว่างั้น
มีนะศรีสะเกษนี่ศรีสะเกษ
ผู้จัดการรถแห่หาตัวแทน
อำเภอเบญจลักษ์
อ๋อเขาว่าศรีสะเกษมันมีสาระกลางบ่ค่ะ
มื่อนี้สิมาออดิชั่น ออดิชั่นไม่เริ่มต้นไม่แม่นบ่
อ๋อมีแต่สาระกลาง
ขึ้นไปให้หยังบ่มีเสือค่ายอ้อใจคือเพิ่น
โอ้ย วันนี้ โอ้ยสามรอบแล้วก็คืนมาเบาน้ำจาน้ำมูในรุ่นพี่
บ่มีเสือเอาเจ้าน่ะดิพิธีกร
ใกล้เท่าแล้ว
เนี่ยบัดนี้จังสิว่าข่อย
อันนี้พระเอกในตำนาน
อ๋อ
บอกเลยข่อยบ่มีเสือค่ายอ้อข่อยบ่มีเสือค่ายอ้อ
พ่อเขมกมลชัยค่ะ
โว้ย
เชิญของคู่หูดูโอนะคะพ่อเขมกมลชัยนะคะ
มาสิปล่อยให้เวทีเฮาว่างเปล่าบ่ได้เด้
อ่าอันนี้พระเอกในนามตำค่ะ เชิญค่ะคุณพ่อและกับคุณพี่นะคะพี่ฮอนดี้ทวีศักดิ์นะคะเชิญตรงนี้นะคะ
ปกติเราก็บ่ได้เฒ่าเด้แต่ว่าหลานเห็นผู้ใดเราก็เอิ้นพ่อเอิ้นแม่เบิด อ๋อคือบ่กดตึงเนี่ยค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะอันนี้คือรุ่นพี่ของเรานะคะพี่น้องคะสำหรับทางโซเชี
ขึ้นจนได้
อันนี้สิเฒ่าแก่แก่ข้าวลงแล้ว
ยล
อัน
เอาต้อง
มีคนนั่งป่ะครับ
อาเชิญนะคะ
อ๋อ
อันเพิ่นเชิญตลกเพิ่นเล่นน้ำกันตัวค่ะ
อ่า มานี่
อันสามคนอย่างเงี้ยยืนเฮี้ยงกันเลยค่ะ ค่ะเอาคือสี่
เออ
เออยับเข้ามายับเข้ามา
เอาใหญ่เอกนะเจ้า
ใกล้
เนี่ย
นี
นี่ค่ะพี่น้อง่คะนี่คือผู้รักผู้ใหญ่ของเฮานะคะ
บาดเนี่ย ว้า
เอาฝากพี่วันดีค่ะสวัสดีพี่น้อง
คือว่าให้มาถ่ายคลิปซื่อๆ
พอดอกแม่แว่นตาเนี่ยอยู่ในดวงมาเห็นแล้ว
คือว่าให้มาถ่ายคลิปซื่อๆเสร็จได้โดน สัมทำไมสัมผัส
เอาเจ้าเป็นพิธีกรไหม
เอา
อ้าว
แต่เขาตกลงกันแล้วจังมาไหม
นี่ค่ะพี่น้องคะวันนี้ภาคสามก่อนเรื่อง อันนี้คือพ่อเขมกมลชัย
พี่
พี่
พี่เขียนสตอ
พี่เขมกมลชัยนะคะ
ผู้ที่เฒ่าก็มูที่สุดในวง
หรือว่า บ่ได้เว่าเลยค่ะ พี่เขมกมลชัยนะคะหรือว่าทุกคนจะรู้จักในนามพี่ใหญ่ ค่ะใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาค่ะพี่น้องคะ
ไปเสียงใหญ่ไร
มันจังบ่
เจ้าจุกข่อยไว้หัน
มือวันนี้
โยโยเอิญขึ้นมาถึงเวที
เนี่ย ค่ะ
เออ
อันนี้พี่ฮอนดี้ทวีศักดิ์นะคะ
สวัสดีครับผม
ดีกรีสมัยแต่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
แนะนำก่อนบอก ลืม สวัสดีลูกๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน เอาไปนะ
ตอบ พระเอกนมนิสัยดี เออ
เศร้าบาทเศร้าบาท
ขอบคุณค่ะ
เมื่อนี้เป็นงานออดิชั่นแมันบ่ครับมื้อนี้ครับ
แมนจ้ะ
อ่าอันนี้คือนั่งอยู่นั่นมีแต่ทีมงานเขาสิมาออดิชั่นมื้อนี้แม่นบ่ครับ
แมนค่ะ
คุณแม่นั่งอยู่นั่นกับแม่นติครับข้างหลัง
โอ้ย
เดี๋ยว
ใส่แว่นดำนั่นไหม
เสือเราไปเป็นแม่พญาบ่
ที่
เพิ่นพาลูกมา
โอ้ที่ ว่ามันแม่เราสิมาออดิชั่น
เพิ่นไม่กำลังใจลูกเพิ่นเอิ้น
ว่าอยู่ขันมันนิ้วเจียนคือสิ
ไม่
ป้า
พูดอันนี้พ่อพูดแล้วใส่แว่น
ใช่ล่ะ
นั่นแม่นล่ะพระเอกออดิชั่นเป็นพระเอกขาแดง
พี่
เออแล้วยอมผมให้ไหลมาพร้อม
ป้าออกแนวเกาหลีตัวนี้
แม่นพูดนะ
โอ้
ส่งผมหักชมลมอยู่ว่าคือ
แล้วผู้นั่งอยู่กลางนี่มาอย่างค่ะเนี่ยเสียม่วง
ฮะ ใช่ ใช่
มาอ
นี่
อ๋อ
อดิชั่น
นี่บอกไพ่กระเป๋าเนี่ย
แมน
โอ้ยเรามาติดตามหามึงผู้สาว
บอ เราว่าแล้วมากินของฟรีในโดมซื่อ
วันนี้นะคะผู้ใดหิวเขาวเด้อค่ะพี่น้องคะก๋วยเตี๋ยวนะคะเหมามาฟรีนะคะ
ครับผม
แม่เอมี่เหมาวันนี้นะคะแม่ฮักน้องอิงประกาศมีน้ำนะคะพี่น้องคะ
ครับ
เชิญหิวกินได้เลยนะคะไม่ต้อง
ห่วย
ฮะ
เกรงใจ
มันเบามันเบาโดนผลมันเลยเป็นยังไง
เซิร์ชหิวติ
ลงลงได้ไป
บอค่ะก่อนที่ไปน้ำมาหลังนะคะให้เอื้อยให้อ้ายให้อ้าย
อ่า
ให้น้อง
ให้น้อง
เอออันนี้ให้เอื้อย
ฝาก
ครับ
ฝากสำหรับนะคะความมีขอคิดมีคำแนะนำอะไรจะฝากศิลปินที่จะกำเนิดขึ้นใหม่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงและลำเพลินโชว์
กำเนิด
อยากให้ทุกคนได้ฟังนะคะ
เป็นไม่ ขอคิดพร้อม
เดี๋ยว โจทย์สมัยยาก
ผมคือปึกแต่ลูกพี่ผมที่ขึ้นออก
อ่ายังปึกก็โตเอาขอคิดเนาะ
ค่ะ
เอาฝากขอคิดสำหรับน้องๆนะครับผู้ที่มาออดิชั่นมื้อนี้
ครับ ครับ
กันนั่นละคิดเอาเองซะ
ไง
เอาแต่ที่ไม่เขาคิดให้จังได
ขอให้เป็นทางการก็หันแน่เห็นว่ากันเลยเนาะ
เออ แต่ที่คิดดีแล้วตัวจะพากันมาแหม
แม่นความเจ้า
เออ
แม่แก้มมานี่แม่แม่
ใช่ล่ะ
มา
มาไม่เอ่ยขึ้นมาเฮ็ดหนาลาน้ำมูไป
บ่ได้เด้ลีลาวดีลีลาวดีมาพี่
อืมขึ้นมาแม่ตาเหลี่ยม
เอาเบาต้อนทำไมพ่อ
เออก็โอ้ยจักสิวางใดล่ะความคิดไปความคิดมันเนาะเอาเป็นว่าอวยพรให้ประสบความสำเร็จกันแล้วกันผู้ใดมาออดิชั่นมื้อนี้นะครับ
เอ้ ย
ยังบ่ทันฮอดบทสูใกล้ได้เป็นตลกแล้วใกล้แล้ว
ต่อลูกพี่ต่อ
ผู้ใดว่าฮอดใส่แล้ว
จาก
ผู้ใดที่
อืม
เออผู้ที่ตัดสินใจมาออดิชั่นมื้อนี้นะครับก็ขอให้สมหวังทุกๆคนที่มาเพราะว่าทุกคนตั้งใจมานะครับก็คืออ่าทุกคนที่มาก็คือว่าอยากอยากให้สมหวังนะครับอยากเป็นหมอลำ
ครับผม มันมันวนไปเวียนมาไม่ลูกพี่มันหมุนอยู่ยังสิเลย
นั่นละมันเวียนสมองนี่ล่ะกำลังคิดเรื่องจากของอยู่
อ้าวบัดนี้ยังมีเหลืองคิดอยู่เนาะ
แต่ที่ว่าความคิดไปความคิดมันนั่นนั่นละให้สมหวังนะครับกับผู้ใดผู้ใดที่ผ่านเข้ามาแล้วนะครับก็ขอให้ตั้งใจเอานะครับมาช่วยกันสร้างเพราะว่า
อืม ตั้งใจเอาอย่างลูกพี่
เฮ็ดตั้งใจเฮ็ดเอา
เออก็ว่า
กูจะว่าจบง่ายบ่มื้อนี้ฮะ
เป่าไปคัดเล่า
อนุมัติแล้ว
พอแล้วแล้วมันบ่พอ
มันนั่นเดียวเจ้าเยอะสอบไปย้ายเออหอดใส่อีก
ให้ตั้งใจเอา
ให้ตั้งใจเฮ็ดเอานะครับช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างนะครับขอให้สมปรารถนานะครับในความตั้งใจในบางคนจะตามหาฝันเล่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหลายๆคนนะครับอยากที่เขามานะครับคนที่เขามาได้มื้อนี้นะครับก็ขอความแสดงความยินดีไปล่วงหน้ากันแล้วกัน
ถูกต้องครับ ครับผม
นะครับเขายากอยู่เด้
แมนตัว
แมน
แต่ว่าประตูใหญ่ๆเขาง่ายๆที่ผมเขามาเมื่อกี้
สำหรับผู้ที่เขาแล้วไหม
โอเค
อืมเอาโตบาทนี่เขาคิดเลย
อันนี้คือขอคิดจากพี่ใหญ่นะคะพี่เขมกมลชัยนะคะหรือว่าทุกคนเชิญว่าพ่อเขมเพราะเป็นว่าเล่าเถาได้พี่น้องค่ะเหมือนหยอกล้อกันเบาเรียนเบาหัวนะคะ
ครับ
เขานั่นละเขานั่นละมากเขา
ต่อไปนะคะนี่นะคะพระเอกดีกรีนะคะอดีตพระเอกระเบียบวัฒนศิลป์
อย่ายองไหล
แตงกี้
หาบอกว่าคืออยากอายเพิ่น
อันอันนั้นก็อยู่
อันไหนก็อยู่
อีหยังก็พอวี่ไหม
มุนอุยปุยบ่
พอวี่ไหม
ครับ
วีรพงษ์
ซื้ออีหยังก็คณะเรา
ศิลปินภูไทย
โอ้กูลืมเบิดละ
อ่าสำหรับพี่ฮอดดีกะผ่านชีวิตหมอลำมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่ก่อนนี่บ่เป็นคนนิสัยแบบนี้เลยค่ะ
โอ้เป็น เอา
อ๋อลาฮู้แล้วนิสัยใด
เป็นจังไง
ใส่ยังไงล่ะ
นิสัยบ่ดีแม่นบ่คะ
แต่ก่อนจะเนี้ยบมากใน
ห่วยห่วย
หมู่น้องที่ทุกคนเห็นแต่กี้
โอ้ยตี
ค่ะ
โอ้ยใจบ่ดีเลยเด้
ก็เลยอยากให้อ้ายฝากฝากขอคิดเกี่ยวกับการเป็นศิลปินเอาแบบจริงจัง
ขอคิด
ค่ะ
เอาแบบจริงจังความตายแล้ว
โอ้ย
โอ้ยมันยังเมืองหนากูเลย
เอาละบอบัดนี้
เอาแล้วค่ะ
ก็คือจังที่เขียมว่าว่าหันนี้แหละครับผม
เออคิดเอาเองแน่ว่าคือ
สั้นละเด้ข่อยบานโอ้ยบ่ได้จริงจังโดนละจ้ากราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับอ่าเจ้าหัวเห็นอย่างด้วยว่าให้จริงจังข่อยจะจริงจังตัวเนาะ
เอาจริงจังหน่อยนึงเอา
จริงจังหน่อยนึงพ่อเนาะหนาลาละเด้อประเทศเป็นกำลังใจให้กับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่สิมาออดิชั่นมื้อนี้ขอให้ได้เบิดทุกคนเด้อขอให้สมดังใจเบิดทุกคนนะ
เดี๋ยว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  ข้างในบททุกคนสิไปไปใส่เอา
ห่วยไปใส่หลังใจบอสแล้วบัดนี้ว่าเป็นหน้าที่ของเฮาแหม
สวัสดีครูบี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
คณะกรรมการนะคะ
ผู้บีแล้วมักบี
อันนี้คือขอคิดแบบจริงจัง
จริงจัง
ให้โชคดี
ครับโชคดีทุกคนนะครับผมโอ้ดนตรีเป็นตาให้ให้ซะโอ้
ผู้เจ้า
อ่ะค่ะพี่น้องคะว่าหันนี้กันจริงจังไปแล้วก็ไปจริงจัง
ดา
แล้วมันเอา
นี่พี่น้องเพิ่นสงสัยว่าพวกเขามายืนเว้าหยังอยู่นี่ย่ำใดจะออดิชั่นจักเทื่อคือมันเป็นจังซี่
พี่น้อง ค่ะ
เออว่าว่า
ยังไม่ถึงเวลา
อืม
ตอนนี้รอถ่า
ทีมไล่สุด
ทีมไลฟ์สดประทันได้มาพี่น้องเข้าใจเลยนะครับทีมไลฟ์สดยังมาทันได้มาฮอด
ทาหนาเก่าๆเดิมๆก่อนเด้อ
ครับผม
เบิ่งหน้าเก่าๆเดิมๆไปซะก่อนค่ะ
ก็เลยเบ้าถ่าเสด็จลูกพี่ครับผม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งอยากให้คำแจริงเด้อค่ะพี่น้อง
อะไรครับ
ขั้นพานเขามาแล้วก็จะเป็นนิสัยแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ
เดี๋ยวนิสัยแบบไหน
แบบว่าเราบ่รู้เรื่องอะนะ
อ๋อ
ตลก
โอ้
ตลกส่วนมากเราจะอบอุ่นครอบครัวสาวน้อยอบอุ่นส่วนมากจะมีแต่ตลกค่ะมันก็เลยหานางเอกพระเอกอยู่ตอนนี้
ครับ เห็นเห็นหลายคนอยู่เลยพ่อมีแววเป็นพระเอกนางเอกได้หลายคนอยู่พี่
เออนางเอกก็หลายไปแต่ผู้แต่นางเอกได้ส่วนมาก
โอ้ยก็จะเอาผู้อื่นเป็นนางเอกนี่
เป็นยังไง
ก็จะเอาผู้อื่นเป็นนางเอกนี่
เอาไป
เอาเขาเป็นนางเอกก่อนนี่บ่ได้เป็นเพื่อน
เอ้ย เย็น
อีหลาอีหลาเขามาพ่อกับว่าอีหลาเป็นนางเอกแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาหลาเริ่มตลกแล้วไหม
ไหลหาดกันเบิด
อืมไล่หาดกันเบิด
ใจเย็นๆเด้อครับพี่น้องทุกคนเฮาเออเอาโอ้
เดี๋ยว
ย
ค่ะ
จังใดก็เดี๋ยวนี้
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สองคนนี้เพิ่นเป็นนัก entertain entertain ไม่ให้เครียด ถ้าเราเครียดเราจะกดดัน
พอท่านได้ใกล้เวลาบ่คือจังใด
บ่
บอค่ะอีกประมาณสามสิบนาที
ผู้อื่นอาจสิบ่เครียดแต่ว่าพ่อเครียดเครียด
เครียดเรื่องหยัง
เครียด
เครียด
ชีวิตส่วนตัว
อ๋อ อันเครียดเรื่องแม่ปานบ่ค่ะ
เอาออกจากชีวิตพ่อ
มือ มือขึ้นเราก็โทรมาหาอยู่เด้
โทรหาไผ
โทรมาหาเมียวัชราพร
โทรไปว่าจั่งใด
โอ้ยเนาะ
พี่เข็มอยู่ไหมพะนะ
เรา
แม่
เราคือรู้ว่าพ่อไปอยู่กับหมิว
โอ้ยพ่อพ่อต้องเคลียร์น้ำเล่าเด้
คน
ค่ะ
คนเรา
อย่าสิให้เราไปโทรไปหาเพิ่นน่ะเพิ่นนี้เด้อค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดหยัง
สำหรับศิลปินที่ที่เขามาสู่อ้อมกอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงและลำเพิ่นโชว์นะคะ
อืม
หลายคนอยู่เด้อ
เลี้ยนลูกกับพวกหนูไว้หลายๆค่ะ
อืมไอ้ไปเรียนรู้นำผู้อื่นไอ้ไปเรียนรู้นำผู้อื่นแต่ครูบาอาจารย์เขาหลอกเขาลำไหม
บ่แมนบ่แมนการลองการล่ำหมายถึงว่า เอฟ ซี เฮามีทุกระดับประทับใจเด้ค่ะ
ฮะ
มีทุกระดับประทับใจ เอฟ ซี เฮา
มันคือขายสินค้าแท้
เอฟ ซี เรามีแต่คนน่ารักแต่ว่าทุกคนจะมี character แตกต่างกันนะคะ แต่ละคนเพิ่นก็ฮักเฮานั่นล่ะเพิ่นค่อยมา support
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกบ่
เฮา
แต่ว่าแต่ว่าสิบอกอย่างหนึ่งคือว่าสำหรับทุกคนที่เข้ามาในวงแล้วเฮาได้เล่นโซเชียลบ่
ครับ
แม่นค่ะ
ครับ
แม่นอย่าหวั่นไหวกับคอมเมนต์ที่มันแบบเป็นทางลบๆเด้อค่ะ เพราะว่าบางคนอาจสิคิดว่าเข้ามา โอ้ยดนตรีเศร้าแท้
เศร้าอีกแล้ว
เริ่มเศร้าแล้ว
เข้ามาเพื่อมาหางานหาเงินเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
ครับ
ถ้าแม่นไปอ่านคอมเมนต์เพียงคอมเมนต์แค่คอมเมนต์เดียวอ่ะมันเฮ็ดให้เฮาหวั่นไหวอีหลีคืออยากบอกทุกคนว่าถ้าเจอคอมเมนต์แบบลบๆคือผ่านได้ก็ผ่านเด้อค่ะห้าม
ครับ
ห้ามอ่านห้ามอิหยังเฮาเสพแต่ข้อความที่แบบมันดีที่สุดก็พอแล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าเสพข้อความลบๆอ่ะมันสิบ่มีพลังแบบพลังเฮ็ดงานพลังบวก
ครับ
คืออันนี้เป็นข้อคิดที่หนูเคยผ่านมา เพราะว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านดราม่ามาคือกัน
จ้ะ
ค่ะ
ป๊าดธิดามีสาระก็พี่เข็มอยู่ได้นี่เออเอาเบิ่งเล็กหน่อยเขานี่แหม่เจ้าก็ได้
ก็อยากบอกก็บอกเพิ่นซื่อๆค่ะเพราะว่าเราก็เคยผ่านมาแม่นบ่
ครับ
แต่พอนั้นเว้าบ่รู้เรื่องอีหลี
เออแมนอยู่แมนความลูกนะครับ อันขอความใดมันมาด่าเฮากะ
เป็นจังได
เซเวบ่ค่ะ
อยู่ซื่อๆอย่าไปสนใจมัน
อืม
ผู้ใดไปผู้มันเขามาด่าเฮา
แม่นบางคน
แม่น
บางคน บางคนสิคิดว่าเข้ามาแล้วมีเงินมีงานมีเงินแล้ว
อืม
อืม
ครับ
กูบ่สนใจหยังดอกจั่งซี้แหมแต่ว่าในในความคิดหนูหนูว่าถ้าแม่นถ้าแม่นเราเบิ่งข้อความแล้วมันเป็นพลังลบของเราอะเราสิบ่มีกำลังใจเฮ็ดงานซะอีก
เออ
ครับผมโอ้โหดีมากเลยพี่เข็ม
ดีมากเลยครับ
อันนี้แบบจริงจังเลย
พี่ชอบ
ครับ
แบบจริงจังเลยดินี่
เพราะว่า
ถือว่าให้ให้ความรู้เลย
เออ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง